นี่เลยครับ สุดยอดวิชาของหลวงปู่หงษ์อีกหนึ่งอย่างนะครับ เขาเรียกว่า พระปัทวีธาตุรุ่นแซยิด80 ปีบารมีปาฏิหาริย์นะครับสุมไฟแกบแบบโบราณอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จคะแนนพิมพ์หอบทรัพย์
ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพระปิดตามหาลาภ
ครับ ครับก็มาถึงที่ร้านของแจ็คเสมาแล้วนะครับ ที่วันนี้เขาจะนำวัตถุมงคล ของหลวงปู่หงส์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษา แล้วเขาเปิดให้บูชาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับแจ็คเสมานะครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษาเพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์มาอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ
ร้อนครับ
แต่ที่ร้อนแรงไปยิ่งกว่าอากาศก็คือวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยครับ
ครับ
วันนี้ผมไปดูคอมเมนต์เก่าๆนะครับที่ลงไป
อืม ครับ
ปรากฏว่ามีคนสอบถามเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์เข้ามาเยอะมากครับพี่นิด
อืมครับ
มีบอกว่าบางคนก็ไม่ทันนะครับ
ครับ
รุ่นนั้นรุ่นนี้มีแบ่งไหมผมก็เลยต้องไป
อืม
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ FC Sornor Channel หน่อยครับ
ครับได้ครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับติดตามชมนะครับ
นี่เลยครับ สุดยอดวิชาของหลวงปู่หงษ์อีกหนึ่งอย่างนะครับเขาเรียกว่า พระปัทวีธาตุรุ่นแซยิด80 ปีบารมีปาฏิหาริย์นะครับสุมไฟแกบแบบโบราณ
ครับ
องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จคะแนนนะครับ
ครับ
พิมพ์หอบทรัพย์ครับนี่ครับ นี่ครับจะมีเม็ดกลมๆอยู่
อ๋อ
ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าหอบทรัพย์ครับ
สองจุดเนี่ยนะ
ครับ พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านนะครับ เมตตาเรียกโชคเรียกลาภเสริมธุรกิจ
ครับ ครับ
การงานให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
นี่นะ ด้าน
จำนวน ออกปีพ.ศ. 2541 ถือว่าเป็นพระรุ่นแรกของท่านเลยนะครับนี่ครับ
ครับ ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับกดโค้ดเป็นณเมติแบบนี้นะครับจะมีบล็อกหน้าบล็อกเดียวนะครับด้านหลังก็จะกดเป็นมืออย่างนี้กดด้วยมือทีละองค์เลยครับ
แกะเป็นอะไรนะ อ๋อ ครับ อ๋อครับ
กรรมวิธีแบบโบราณเลยครับนี่ครับ
ครับ
เนื้อเขาก็ถือว่าชนวนมวลสารนี้ดีมากเลยครับ
ครับ
เนื้อผงดิน7นคร9บุรีผสมผงชานหมาก
ครับ
โดยรวบรวมจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศครับ
นี่นะ
วิชาปฐวีธาตุเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ใช้สำหรับป้องกัน อาถรรพ์เวทจากฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการกระทำย่ำยีด้วยวิชามนต์ดำต่างๆนะครับ
อืมครับ
มีการจัดสร้างด้วยกันหลายพิมพ์
ครับ
พุทธคุณหลวงปู่ท่านเสกไว้ให้ครบ ครอบจักรวาลทั้งเมตตาและแคล้วคลาด
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งนะครับ มีด้วยกัน2พิมพ์นะครับ
อ๋อครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จคะแนนพิมพ์หอบทรัพย์
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพระปิดตามหาลาภ
ครับ
สมเด็จคะแนนนี่จำนวนการสร้าง 2,000 องค์
นี่นะ
ผมมีมาแบ่งด้วยกันนะครับ
ครับ
วันนี้ทั้งหมด5องค์นะครับนี่ครับสวยเดิมๆคัดสวยมาเลยนะครับไม่ผ่านการใช้ครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ผมออกให้บูชาองค์ละ 9,500 บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ
ตอนนี้
ครับ
เซียนใหญ่หลายท่านขายกันทะลุหมื่นเลยแล้วครับ
นี่นะ
นี่ครับเก็บก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
รุ่นนี้พิมพ์นี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ทะลุ 15,000 ครับ
ครับ แล้วที่เป็นปิดตาล่ะ
พระปิดตามหาลาภนะครับผมมีมาแบ่งด้วยกัน5องค์นะครับ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็คือปลุกเสกวาระเดียวกัน
ปลุกเสกวาระเดียวกันแต่พระปิดตามหาลาภเนี่ยจำนวนการสร้างน้อยกว่าก็คือสร้างเพียง
ครับ
1,000 องค์
ครับ
ด้านหลังก็ จะกดโค้ดณเมติเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับเนื้อดำนี่จะแพงกว่านะครับ
อ๋อเป็นเนื้อดำกับเนื้อขาว
เนื้อดำผมออกให้บูชา 7,500 บาทครับมีมาแบ่ง2องค์นะครับเนื้อดำเกิดจากการไฟแกบทำให้
ครับ ครับ อ๋อครับ
ก็จะมีน้อยครับหายากมากครับ
ครับ ครับ
องค์ละ 7,500 บาทนะครับ
คือจะมีแค่สองเนื้อเนี่ยนะเนื้อดำกับเนื้อขาว
สองโซนนี้ครับบางองค์ก็จะออกแบบดำทูโทนดำอม
อ๋อ ครับ
ชมพูนะครับ
ครับ
แบบเนื้ออมชมพูนี้นะครับ ผมออกให้บูชาองค์ละ
โอ้
6,000 บาทครับ
นี่นะ
มีมาแบ่ง3องค์นะครับนี่ครับ3องค์3องค์เท่านั้นนะครับ
นี่นะ กับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนใช่ไหมครับ
ครับพิมพ์คะแนน
ครับ
9,500 บาท
ถ้าลูกค้าใจร้อนอยากจะแบบ โทรมานี่ยังไงดี
โทรเบอร์โทรผมก็ 0868995139 ID Line 0868995139 ท่านใดที่อยู่
มีเบอร์ไหม ครับ ถ้าจะมาที่ร้านใครอยู่ใกล้ๆ
กรุงเทพปริมณฑลที่อยู่ใกล้นะครับ
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3ร้านแจ็คเสมานะครับอยู่ที่ลาดพร้าว
ครับ ครับ
127 ครับ
ครับ ทางร้านเปิดทุกวัน
ทางร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
นี่แหละครับมารีบด่วนเลยนะครับของมีน้อย
มีน้อยมากครับนี่ครับ
ครับ